ลืมเลย
เร็ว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 
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สาย ฟ้าก็จะมาทำ มะเขือเทศ olive oil แล้วก็ใบกะเพรานะคะ อาหารง่ายๆ ไม่ต้องใช้ไฟนะคะเพื่อนๆ ง่ายมากๆนะคะ เป็นอาหารทานเล่นนะคะ เราก็จะลงมือทำกันเลย ทำมะเขือเทศมา หั่น เป็นแว่นนะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีเกลือนะคะ olive oil แล้วก็ ใบ กะเพรานะคะ 2 อย่าง 3 อย่างนะคะ หั่นเป็นแว่นเหมือนกันนะคะเพื่อน เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ทานเล่นนะ ไม่ยากมากนะคะเพื่อนนะ ลองทำทานดู ง่ายๆแต่อร่อยนะ ทีนี้เราก็จะใช้ ใบกะเพรานะคะ สับๆๆๆนะคะ สับพอหยาบๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ แล้วก็เอามาโรยนะคะ โรยหน้าไปเลย โรยตรงมะเขือเทศนะคะ ดูสีสวยใช่ แล้วเราก็จะ olive oil นะคะ olive oil เทลงไปนิดหน่อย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 นะคะเพื่อนนะ เทราดลงไปนะคะเพื่อน แล้วก็เกลือนะคะ เกลือนะคะ เกลือใส่ลงไป โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เป็นอันว่า เสร็จแล้วเมนูง่ายๆนะคะเพื่อนนะ ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ เป็นอาหารทานเล่นนะเพื่อนๆนะ ง่ายมากไม่ยากเลย แล้วก็อร่อยด้วยนะคะเพื่อนๆนะ อาหารเพื่อสุขภาพนะ ลองทำทานดู คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ